โอเคก็ผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมในการวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily ครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Solo Leveling Arise นะครับหรือว่าเกม Solo Leveling Mobile เนาะจากค่าย Netmarble นั่นเอง ก็สำหรับวันนี้นะครับพอดีทางเพจหลักเนี่ยเขามีประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะว่าตัวเกมเนี่ยจะเปิดให้เล่นในช่วงไหนของปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองเนาะก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนแรกเนี่ย Solo Leveling Arise เนี่ยจะเปิดให้เล่นเนี่ยในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับแล้วก็ภายในครึ่งปีหลัง ซึ่งเขามีการประกาศมาเป็นแผนแล้วนะ เห็นไหมครับนะก็คือคือครึ่งปีหลังเนี่ยของปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย Solo Leveling Arise เนี่ยจะเปิด แล้วก็อันที่จริงเนี่ยจะมีตัวของอ่าเจ็ดบาปด้วย แต่ว่า เจ็ด บาปเนี่ยเขาย้ายไปปี สองพันยี่สิบสี่ เพราะว่าเอาตัวของ Solo Leveling มาใช่ไหม แต่ว่าล่าสุดเนี่ยครับตัวเกม Solo Leveling เนี่ยก็มีการประกาศเลื่อนนะ ตอนแรกเนี่ยเขาประกาศในหน้าเพจเลยว่า coming soon สองพันยี่สิบสาม คราวนี้ประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ก่อนนะครับ มีการปรับเปลี่ยนเป็น coming soon สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็คือคุณรอไปเลยนะปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยได้เล่นแน่นอน แต่เมื่อประมาณ ยี่สิบ กว่านาทีก่อนนะครับ ตัวเกมเนี่ยนะครับหรือว่าเพจหลักเขามีการประกาศอย่างเป็นทางการนะครับว่าพบกันในครึ่งปีแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ ก็มีโอกาสตั้งแต่เดือน หนึ่ง ถึงเดือน หก นั่นเอง แต่ปัญหาคือเกม Seven Knights ภาครีเมคจะเปิดให้ทดสอบภายในช่วงต้นต้นปี สองพันยี่สิบสี่ เออแล้วก็ตัวของ อ่าเจ็ดบาปอ่าแล้วก็มีอีกหลาย ๆ เกมเนี่ยที่มันเลื่อนมาเปิด สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยผมมองว่าปีนี้นะ สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยน่าจะเป็นการแบบเอาเกมหลาย ๆ เกมที่แบบมาออรวมกันค่อนข้างเยอะมาก ๆ ก็เลยไม่แน่ใจว่าตัวเกมเนี่ยของ Solo Leveling Arise เนี่ยจะเปิดให้เล่นในช่วงไหน แต่ผมมองว่าอาจจะช่วงแบบประมาณเดือน สาม เดือน สี่ ประมาณนี้หรือเปล่าเนาะเพราะว่าถ้าเปิดช่วงแรก ๆ เนี่ยอาจจะไปชนกับตัวของอ่า Seven Knights ที่มันเป็นภาครีเมคแต่ว่าเป็นทดสอบอยู่นะนะครับแล้วก็อีกหลาย ๆ เกมเนี่ยอาจจะไปชนกันเนี่ยเขาก็เลยแน่นอนแหละเขาส่วนตัวผมเนี่ยคิดว่าเขาจะไม่เปิดชนกับตัว เจ็ด บาป Open World แน่นอน เพราะว่าเป็นค่ายเดียวกันอ่าเจ็ดบาท Open World เนี่ยกับ Solo Leveling เนี่ยเป็นค่าย Netmarble เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่า เจ็ด บาปอาจจะไปเปิดในครึ่งปีหลังของสองพันยี่สิบสี่ แต่ว่าตัว Solo Leveling Arise เนี่ย สองพันยี่สิบสี่ ช่วงต้นปีเนี่ยเราอาจจะได้เล่นแน่นอนนะครับเนาะก็หลักๆจากประมาณนี้ละกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยรอไปอีกประมาณ หก เดือนครับอ่าคาดการณ์ว่าก็อีก หก เดือนน่ะได้เล่นแน่นอนนะครับก็หลักๆจะประมาณนี้ละกันเผื่อใครรอเป็นสาวก Solo Leveling นะครับเนาะเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้กันครับ สวัสดีครับ